วันนี้ใครได้ดูโหนกระแสบ้างเธอสนุกนะเทปเนี้ย จริงๆต้องไล่เรียงมาว่าเทปนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนไปร้องเรียนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าทางคุณนิกกี้เนี่ยเจ้าของเพจนิกกี้ขยี้ข่าวเนี่ยเขาเหมือนไป เรียกเงินกับ เจ้าของคลินิกที่เมื่อก่อนเคยอดีตเคยทำผิดมาแล้วก็เหมือนจะอารมณ์ไปแบล็กเมลเฮ้ยฉันช่วยได้นะนู่นนี่นั่นแต่ขอยืมเงิน ซึ่ง คุณนิกกี้เขาบอกว่าเอ้ยมันเป็นแค่การยืมเงินไม่ใช่การแบบไปตกทรัพย์เรียกทรัพย์ข่มขู่อะไรไม่ใช่แต่ทางนี้เขาบอกว่าโอ้โหโทรแบบ จี้หนักมากเลยแล้วก็พูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ พอพูดถึงเสร็จปุ๊บก็มีการบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีอ้างมาผู้ใหญ่ให้ทำ จากกระทรวงไหนนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็เห็นมีมไปแล้วนะครับก็มีผู้ที่เขาแบบช่วยประสานนะเรื่องนี้ต่อ ทีนี้เนี่ย ประเด็นสำคัญนั่นก็คือคนนี้ พี่ปิ่นจากโรงพยาบาลเลอลักษณ์ จริงๆเนี่ยเคสวันนี้ก็เป็นเรื่องนี้แหละที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้ แต่ว่าพี่ปิ่นก็คือเป็นตัวละครลับที่โผล่มา ท้ายๆรายการละ ซึ่งพี่ปิ่นอะ เราชอบมากเลยเรา อ่ะเคยเห็นพี่ปิ่นตอนที่พี่ปิ่นเนี่ยทำเคสให้กับ เฮเลนหรือนูรัตนั่นแหละ นะ ทำเยอะอะที่เลอลักษณ์ก็เห็นพี่ปิ่นนี่แหละแกก็ดูแบบเป็นผู้ใหญ่แบบพูดเนิบๆใจดีใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอมาเจอจริงๆอะในรายการอะเราก็รู้สึกว่าพี่ปิ่นแกเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนแบบค่อนข้างใจเย็นประเด็นก็คือก่อนหน้านี้เขามีปัญหากันเรื่องของการทำหน้าอกนะครับทางคุณนิกกี้เนี่ยเขามีปัญหาเนาะกับทางพี่ปิ่น ว่าไปทำหน้าอกมาแล้วอาจจะแบบมีความ ไม่โอเคกันก็มีการเรื่องเงินเรื่องทองกันหลังจากนั้นเนี่ย ทาง คุณนิกกี้ก็ไปยืมเงินพี่ปิ่น เธอ ถ้าเธอมีเรื่องกับใครสักคนหนึ่งอะแล้วเป็นคู่กรณีกันอะเธอจะให้ยืมเงินปะ ไม่ให้นึกออกไหมล่ะแต่พี่ปิ่นให้เธอแล้วทุกวันนี้อะ จากในรายการนะอันนี้เราไม่ได้รู้ส่วนตัวนะจากในรายการก็คือว่าทุกวันนี้คุณนิกกี้ก็ยังคืนเงินพี่ปิ่นไม่หมดเลยเธอ เทปนี้สนุกอ่ะเธอลองไปดูกันนะเทป เนี่ยโหนกระแสเนี่ย สนุกแมตช์นี้อ่ะสำหรับใครที่ดูมาแล้วนะ คิดเห็นอะไรยังไงอ่ะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ